สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ บอกแล้วเขมรมันไว้ใจได้ที่ไหน ดูมันเสริมกำลังเข้ามาตั้ง30กว่าคันน่ะ30กว่าคันรถ นะคะ6ล้อเหลือเลยนะเขาเรียก รถบรรทุกใช่ไหม น่าเห็นไหมคะ มันไว้ใจไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว เอาแล้วคนที่ไปเซ็นนะว่าไง คนที่ไปเซ็นยอมยินยอมข้อเสนอของมันน่ะ นะที่บอกว่า เซ็นหยุดยิงเสร็จเรียบร้อย ไม่มีการเสริมกำลังไม่มีอะไร วันแรกก็มีโดรนขึ้นแล้ว250ลำ แล้วมาคราวนี้เป็นไง250ลำไม่เท่าไหร่เสริมกำลังอีก30กว่าคันน่ะ คนที่ไปลงนามรับผิดชอบอะไรไหมน่ะ ลงนามทั้งๆที่รู้ว่าเขมรมันบอกอยู่แล้วว่า มันจะเข้าพื้นที่ เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่เคยสู้รบกันบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วมันจะเอาประชาชนเข้ามาอยู่เหมือนเดิม ทหารเจ้าหน้าที่ห้ามขัดขวางโดยเด็ดขาดเห็นไหม นี่คือสิ่งที่เขมรมันเขียน มันยังบอกมันไม่ยอมรับด้วยว่ามันแพ้น่ะมันแค่หยุดยิงเพราะห่วงประชาชนของมันมันบอกทั้งๆที่ประเทศไทยไม่ได้ถล่มประชาชนมันเลย มีแต่มันน่ะถล่มบ้านเรือนพลเรือนของประชาชนคนไทยเนี่ย ใช่ไหมคะทุกคน อ่ะบิ๊กกลาโหมว่าไง2 ครั้งเลยนะเนี่ยไม่อยากพูดถึงเลยนะ รู้ว่าท่านเป็นนะคะ ทหาร แต่เมื่อทหาร ไม่ หนักแน่นไม่มั่นคง ทหารพอไปเป็น นักการเมือง อ่อนคอบ เหมือนนักการเมืองเนี่ย บางคน ที่เอื้อแต่ผลประโยชน์ให้เขมรเนี่ย บ้านเมืองเราจะเป็นยังไงอ่ะความมั่นคงความเข้มแข็งของบ้านเมืองของประเทศชาติเนี่ย นะ พอได้ฟังอย่างนี้แล้วคุณรู้ไหมประชาชนที่เขาอยู่ตามตะเข็บชายแดนเขารู้สึกผิดหวังมาก มันพร้อมจะบวกไหมล่ะ ดูติหยุดวันแรก เครื่องบินใครมา แล้วเครื่องบิน สายการบินนั้นน่ะ มันเป็นเครื่องบินอะไร ไม่อยากพูดถึงเลย นะ พอเครื่องบินนั้นจอดสักพักอ้าว ข่าวคราวโอ้ยนะคะ มายเลิฟเจ เราเป็นคนตามตะเข็บชายแดนเนี่ย รู้สึกผิดหวังนะ กับกระทรวงกลาโหมเนี่ย รู้สึกผิดหวังมากตั้งแต่ครั้งแรกที่อยู่ในรัฐบาลในหลานอังเคิลแล้ว มารัฐบาลยุคนี้อีกมาผิดหวังอีก แล้วบอกว่าประชาชนด่าประชาชนว่าก็ทำแบบนี้ไง ประชาชนถึงด่าถึงว่านี่ไง ถ้ารบครั้งที่4คุณรับผิดชอบเหรอ ไอ้เงินที่เอาไปเยียวยาประชาชนก็เงินภาษีประชาชนเหมือนเดิมและคุณเรียกร้องจากเขมรไหมล่ะ คุณปล่อยให้เขมรลอยนวลโดยไม่รับผิดชอบอะไรอ่ะ ทหารพลีชีพไปกี่นาย บ้านเรือนประชาชนพังกี่หลังประชาชนตุยไปกี่คน เกษตรกรที่เลี้ยงวัวควายน่ะ หมูหมากาไก่น่ะ ผลกระทบเท่าไหร่ คุณรับผิดชอบไหมอ่ะ ประกาศชัดเจนบอกจะให้เขมรสิ้นสภาพวันนี้มันสิ้นสภาพหรือยัง ก็ถึงบอกไงถ้าทำไม่ได้อย่าตอแหลประชาชน เมื่อคุณเป็น ทหารแต่ก้มหัวให้นักการเมืองก้มหัวอะไรก็ไม่รู้อะนะ ทั้งๆที่นายกอนุทินประกาศชัดเจน ให้สิทธิ์เต็มที่ทหารปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอน เอาให้เบ็ดเสร็จให้เขมรสิ้นสภาพ แต่วันนี้มันไม่ได้สิ้นสภาพเลยมันยังออกมาเยอะเลย มันไม่ได้แพ้ มันแค่ห่วงประชาชนแผ่นดินมันไม่ได้เสีย แล้วมันก็จะเอา ไอ้ MOU 4344 ที่ไม่ยอมยกเลิกกันนั่นแหละมาบอกว่านี่ไง1 ต่อ 200,000 MOU เรายังอยู่ คุณละเมิดโน่นละเมิดนี่คุณต้องกลับไปที่เดิมต้องเอาประชาชนฉันไปอยู่ที่เดิม ไอ้แล้วเส้นสีน้ำเงินบ้านหนองจานที่ได้มาเขตหลัก 46 47 โดยภาคภูมิใจของทหารที่ปฏิบัติหน้าที่พลีชีพไปกี่คนน่ะ จะสูญเปล่ากับเพราะนักการเมืองหรือเปล่า นะ เนี่ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกเศร้าใจเลย เป็นแบบนี้นะคะทุกคน พอได้ฟังเขมรมันออกมาพูดผู้นำมันด้วยซ้ำ นะออกมาพูดแล้วก็จะไปกดดันไปฟ้องโลกนะว่า ทหารไทยโจมตีเขาพระวิหาร ก็มึงน่ะไอตัวเขมรน่ะมึงน่ะเอาฐานทัพขึ้นไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ยุทโธปกรณ์ทางทหารน่ะเพียบเลยอ่ะ ไอตรงเขาพระวิหารน่ะกี่จุดอ่ะ50 กว่าจุดน่ะ มันยังไม่ยอมรับ มันยังบอกว่าไทยไปถล่ม โอ้ยนะ ไทยนะอยากให้ถล่มนั่นแหละทั้งหมดเลย มันจะพังก็ให้มันพังไปตัวปราสาทน่ะ เอาแผ่นดินกลับคืนมา เป็นจุดสูงข่มน่ะ ถึงขั้นสู้รบขนาดนั้นแหละ ได้แผ่นดินกลับตัวเองแผ่นดินของตัวเองกลับคืนมาเนี่ย มันควรจะภูมิใจด้วยซ้ำไม่ใช่ว่า อ่ะ ยังไม่สิ้นสภาพเลยเห็นไหม วันแรกเขมรมันก็ถมทำถนนขนยุทโธปกรณ์ขึ้นมาใหม่อย่างเรียบร้อยอ่ะ ไม่ถึง20 ชั่วโมงด้วยซ้ำมันซ่อมถนนกันนะ รถวิ่งแว่วๆๆขนของขึ้นมาน่ะตรงตัวปราสาทเขาพระวิหารน่ะ มันก็ยังไม่สิ้นสภาพภัยคุกคามประเทศไทยอยู่ดี คนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนน่ะมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี ทหารก็ขาขาดไปคนที่11แล้วนะ เอาให้มันเบ็ดเสร็จสักทีเถอะเนี่ยเห็นไหมมันบอกรอบ4คงมาแล้วเนี่ยอย่าบอกว่ารอบ3เลย นะตั้งแต่ปี54ก็1รอบแล้ว มาปี68 2รอบไปแล้ว ถ้าปี69อีกรอบเนี่ยที่มันพร้อมเต็มที่แล้วมันโชว์บินโชว์ไอ้โดรนของมันที่ได้มาหมาดๆน่ะ นะบินโชว์ขึ้นมาไหนจะสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะมันอยู่ในประเทศของเขาแหละขนมาจากอะไรมั่งอะนะที่เรามองไม่เห็นน่ะ เปิดโอกาสให้มันเสริมกำลัง อีกหน่อยนะบินรบก็คงถึงเขมร เพราะความไม่เข้มแข็ง ของผู้นำ ไม่ใช่ผู้นำที่นะเป็นผู้นำกลาโหมเนี่ย เวลาพูดแต่ละครั้งอะอวยเขมรด้วยซ้ำไปเนี่ยหลายครั้งแล้วเนี่ย ขอต่อว่าหน่อยเถอะ ถ้าคุณไม่เข้มแข็งคุณอย่าตั้งให้ไปเป็นกระทรวงกลาโหมเลยไม่งั้นไอ้คำว่า มั่นคง สืบไปเนี่ย มันไม่มีในเมื่อมันไม่ได้เข้มแข็งอย่างปากพูดไง นะการกระทำมันสวนทางกับปากพูดนะมันไม่มีทางที่จะเข้มแข็งได้หรอก นอกจากกระทำให้คนไทยเห็นนั่นแหละ มันถึงจะรู้ว่าความเข้มแข็งมายเลิฟเจมั่นใจทหารที่อยู่แนวหน้านะ มั่นใจทหาร ที่ท่านปฏิบัติหน้าที่จริงๆจังๆแต่ไม่มั่นใจทหารที่ไปอยู่เป็นนักการเมืองเนี่ยที่เขาไปนั่งอยู่ในโต๊ะในห้องแอร์เนี่ยไม่มั่นใจเลย เคยออกรบบ้างเปล่าไม่รู้ นะแต่ทหารที่เขาอยู่แนวหน้าน่ะเขาพลีชีพ โดยไม่คิดห่วงตัวเองเลยว่าวันนี้ตัวเองจะรอดไหม วันนี้ครอบครัวตัวเองจะเป็นห่วงขนาดไหน คือเขาเข้าไป เพราะปกป้องอธิปไตยไม่อยากให้ใครมาลุกลาน อยากให้มีแผ่นดิน ให้ลูกให้หลานอยู่ อย่างภาคภูมิใจสืบไป ฝากนักการเมืองด้วยนะ คนไทยเราด้วยเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย เอาให้ชัดเจนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ